สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ทุนบอย คลิปนี้ก็อยากจะมาอัปเดตนะครับความคืบหน้าในเรื่องของการอนุมัติตัว Bitcoin Spot อี ที เอฟ นะครับที่สหรัฐอเมริกากันหน่อยนะครับ ก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะเพื่อจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ ในส่วนของ Grayscale Investment นั้นเนี่ยก็มีการเรียกร้องนะให้ทาง เซค นะครับของสหรัฐอเมริกาเนี่ยอนุมัติกองทุนซื้อขายแลกเปลี่ยน Bitcoin นะครับหรือว่าตัว Bitcoin Spot อี ที เอฟ นะครับหลังจากที่พวกเขานั้นเนี่ยได้รับชัยชนะนะครับกับทางกลต ของสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยคณะผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์เขตโคลัมเบียในวอชิงตันนะครับก็มีการตัดสิน มีการตัดสินนะว่ากลตผิดนะครับที่ปฏิเสธ Bitcoin อี ที เอฟ นะที่เสนอของ Grayscale นะครับโดยไม่ได้อธิบายเหตุผลนะครับในกรณีที่อุตสาหกรรมจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับและทำให้ในช่วงนั้นเนี่ยก็ทำให้ราคา Bitcoin ย่อต่ำลงมาเหมือนกันนะครับและการพิจารณาคดีก็กำหนดให้กลตตรวจสอบใบสมัครของ Grayscale อีกครั้งหนึ่งนะครับแม้ว่าหน่วยงานยังมีเวลาอุทธรณ์คำตัดสินของศาลนะครับกลต กล่าวว่ากล่าวนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับหลัง ว่ากำลังจะศึกษาคำตัดสินของศาลอยู่นะครับ ในส่วนของ ตัว Spot Bitcoin อี ที เอฟ นั้นเนี่ยถ้าได้รับการอนุมัติแน่นอนนะครับก็จะทำให้เพิ่มนักลงทุนรายย่อยนะครับเข้ามาเพิ่มด้วยนะเพราะว่ามีการไม่ต้องเก็บ Bitcoin เองนะไม่ต้องดูแลรักษาเองนะก็จะมั่นใจกว่านะก็จะมีกองทุนดูแลตัว Bitcoin ให้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะในอดีตนะครับกลตนะครับของสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยก็เคยอนุมัติตัว Bitcoin อี ที เอฟ Future Bitcoin นะครับให้กับทาง ซี เอ็ม อี อยู่นะครับซึ่งซื้อขาย Future Bitcoin ส่วนใหญ่นะครับซึ่งตัว ซี เอ็ม อี เนี่ยก็เป็นแพลตฟอร์มที่ซื้อขายตัว Bitcoin เอ่อ Future ซะส่วนใหญ่นะครับก็ทำให้ Grayscale เอาตรงนี้เนี่ยแย้งนะว่าการอนุมัติอยู่ในรูปแบบเดียวกันกับ Spot อี ที เอฟ นะครับเนื่องจาก เนื่องจากผลิตภัณฑ์ทั้งสองนะครับขึ้นอยู่กับราคาอ้างอิงของตัว Bitcoin เหมือนกันนะครับและนอกจากทาง Grayscale นะครับที่มีการทวงถามนะกับ ทางกลตนะของทางสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยก็มีบทวิเคราะห์นะของ เจ พี Morgan ออกมาเหมือนกันนะบอกว่าชัยชนะของ Grayscale นั้นเนี่ยก็เรียกว่าบ่งชี้นะว่าคณะกรรมการหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐอเมริกาหรือว่า เซค นั้นเนี่ยจำเป็น ต้องเพิกถอนนะ จำเป็นต้องเพิกถอนการอนุมัติ Future Based Bitcoin อี ที เอฟ ก่อนหน้านี้ทั้งหมดนะเพื่อป้องกันเหตุผลของตัวเองนะในการปฏิเสธคำร้องขอนะของ Grayscale นะในการมีในการขอที่จะแปลง Bitcoin Trust นะเป็น Bitcoin เป็น Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะครับแต่แต่อย่างไรก็ตามนะการดำเนินการดังกล่าวจะทำให้เกิดการชะงักชะงันนะและยิ่งทำให้เซกลำบากใจนะจึงจึงดูเหมือน ไม่น่าเป็นไปได้นะแต่มีแนวโน้ม มากกว่านะที่เซที่เซกนะจะจำใจอนุมัติร้องขอจดทะเบียน Spot Bitcoin อี ที เอฟ ทั้งหมดนะที่อยู่ในการพิจารณาอยู่ตอนนี้นะครับซึ่ง ซึ่งก็ยื่นโดยผู้จัดการสินทรัพย์ หลากหลายบริษัทนะครับรวมถึงทาง Grayscale ด้วยนะครับ แล้วก็ในสัปดาห์ที่แล้วนั้นเนี่ยอย่างที่เพื่อนกันนะศาลนั้นเนี่ยก็ตัดสินนะครับให้ Grayscale ชนะด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับการการที่ เซก ปฏิเสธคำร้องขอนะของ Grayscale จึงถือว่าเป็นการกระทำตามอำเภอใจและไร้เหตุผลนะครับ เนื่องจาก เซก ไม่สามารถอธิบายได้ว่าเหตุผลใดนะจึงปฏิเสธต่างกันนะต่อผลิตภัณฑ์ที่เหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นบทวิเคราะห์นะของทาง เจ พี Morgan นะครับ และก็ยังวิเคราะห์ต่อด้วยนะว่า ยังมีการรายงานต่อด้วยนะว่าด้านด้าน เซก นั้นเนี่ยประกาศเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าจะชะลอการตัดสินใจเกี่ยวกับ คำขอจดทะเบียน Spot Bitcoin อี ที เอฟ ของบริษัทต่างๆนะครับรวมรวมถึง BlackRock Fidelity นะครับ Invesco ด้วยนะจนถึงกลางเดือนตุลาคมเป็นอย่างน้อยด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะนักวิเคราะห์ของ เจ พี Morgan นั้นเนี่ยก็ยังเชื่อนะว่าการเลื่อนการตัดสินใจนะบ่งชี้เหมือนกันนะว่ามีแนวโน้มนะที่ เซก อาจจะอนุมัติคำร้องขอจดทะเบียน Spot Bitcoin อี ที เอฟ ทั้งหมดพร้อมกันนะแทนที่จะอนุมัติทีละรายนะแบบที่ใครมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับซึ่งจะส่งผลดีต่อนักลงทุนนะเนื่องจากเป็นการเปิดโอกาสนะให้มีการแข่งขันมากขึ้นนะในแง่ของการจ่ายค่าธรรมเนียม อี ที เอฟ นะครับเช่นปัจจุบัน Grayscale นั้นเนี่ย ก็มีแนวโน้มนะที่จะเผชิญแรงกดดันมากขึ้นนะครับให้มีการลดค่าธรรมเนียมนะ ถ้าทัสของบริษัทได้รับการอนุมัติให้แปลงเป็น Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะครับซึ่งปัจจุบันนั้นเนี่ย Grayscale นั้นเนี่ยเป็นเจ้าของ ตัวกองทุน Bitcoin นะแต่ยังไม่ใช่ Bitcoin อี ที เอฟ นะครับซึ่งก็มี ค่าธรรมเนียมที่แพงอยู่นะครับ และก็มีบริษัทจัดการบริษัทจัดการความมั่นคงเหมือนกันนะครับที่ชื่อว่า Bergstein นะก็มีการคาดการณ์เช่นเดียวกันนะว่าชัยชนะของ Grayscale ต่อ เซก นั้นเนี่ยก็จะปูทางสู่การอนุมัติ Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะพร้อมตั้งข้อสังเกตว่านี่เป็นชัยชนะที่สำคัญครั้งที่สองนะของอุตสาหของอุตสาหกรรมคริปโตนะครับหลังจากที่เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาศาลตัดสินว่า Ripple นะไม่มีความผิดตามที่ เซก ฟ้องร้องว่าละเมิดกฎหมายหลักทรัพย์ของรัฐบาลกลางนะครับด้วยการเสนอขายหลักทรัพย์ที่ไม่ได้จดทะเบียนนะซึ่งหลักทรัพย์นั้นเนี่ยก็คือตัวเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี นั่นเองนะครับ เช่นเดียวกับทางนักวิเคราะห์ของ Bloomberg เหมือนกันนะก็มองว่าชัยชนะของ Grayscale จะทำให้มีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะมีการจัดตั้ง Spot Bitcoin อี ที เอฟ ภายในสิ้นปีนี้นะครับและมีโอกาส เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในสิ้นปีหน้านะครับ ทาง เจ เคสันนะอดีตประธาน เซก นะเป็นอีก คนนะที่เชื่อว่าที่สุดแล้วอเมริกาจะมี Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะครับโดยเคลตันนั้นเนี่ยอธิบาย ว่านะเห็นได้ชัดนะว่า Bitcoin ไม่ใช่หลักทรัพย์และเป็นสิ่งที่นักลงทุนรายย่อยและนักลงทุนประเภทสถาบันต้องการเข้าถึงนะ ที่สำคัญนะสถาบันการเงินขนาดใหญ่นะที่ได้รับความไว้วางใจจากจากลูกค้าอย่าง BlackRock Fidelity หรือว่า ARK Investment นั้นเนี่ยยังต้องการนำเสนอ Spot Bitcoin อี ที เอฟ ต่อนักลงทุนรายย่อยด้วยนะครับ เขาจึงคิดว่าการอนุมัติผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยเป็นสิ่งที่จะหลีกเลี่ยงไม่ได้อีกต่อไปนะครับนั่นก็เป็นบทวิเคราะห์นะของทาง เจ พี Morgan นะครับดูจากภาพรวมๆแล้วเนี่ยแน่นอนนะว่า Bitcoin มีโอกาสนะที่จะได้รับการอนุมัติสูงอยู่แล้วนะที่สหรัฐอเมริกานะครับ คงได้รับอยู่แล้วนะขึ้นอยู่ คำถามคือเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับที่จะมีการอนุมัตินะตัว Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะครับส่วนตัว Grayscale ตอนนี้นั้นเนี่ยอย่างที่เพื่อนๆทราบกันนะก็ชนะคดีนะ ต่อ เซก นะเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะ Bitcoin ตัว Grayscale นั้นเนี่ยก็ปัจจุบันก็ถือ Bitcoin Trust อยู่นะครับเป็นกองทุน Trust อยู่นะแต่ยังไม่ใช่กองทุน อี ที เอฟ นะถือ Bitcoin อยู่ประมาณ หกแสนสี่หมื่นสามพัน กว่า BTC นะครับเรียกว่า คิดเป็นประมาณ สามจุดศูนย์หกห้าเปอร์เซ็นต์ นะของจำนวน Bitcoin ที่มีอยู่ทั้งหมดตอนนี้ก็ถือว่าเยอะมากนะครับ ส่วนภาพรวมตลาดวันนี้เองนั้นเนี่ยก็ ราคา Bitcoin นะยังอยู่ ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย นะ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย สองหมื่นห้าพัน ปลายๆอยู่ตรงนี้นะครับ Market Cap โดยรวมของตลาดคริปโตก็ยังยืนอยู่เหนือ หนึ่งล้านล้านเหรียญอยู่นะครับส่วนค่า Fear and Greed Index ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ค่า Fear นะครับอยู่ที่ สี่สิบสองนะขึ้นมานิดหน่อยนะเทียบกับเมื่อวานแล้วก็เทียบกับสัปดาห์ที่แล้วเทียบกับเมื่อวานนะครับเทียบกับสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็เดือนที่แล้วเนี่ยยังย่อต่ำลงมาอยู่นะครับส่วนราคาของ Bitcoin นะก็ยังอยู่ต่ำนะกว่าเส้น ยี่สิบ weekly moving average อยู่นะหรือว่าอยู่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของราคา Bitcoin ในรอบ ยี่สิบ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ สำหรับตัว Bitcoin นะครับอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น นะ สองหมื่นห้าพัน นะครับที่เส้น ยี่สิบ weekly moving average นั้นเนี่ยราคา Bitcoin จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากจะสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ